วุ้นสาคูสังขยาหน้าตาสวยๆน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะเนื้อวุ้นนุ่มเด้งค่ะหอมสังขยามากๆเตรียมน้ำเปล่ามา270 ml ค่ะผงวุ้น7 กรัมหรือว่าประมาณ1ช้อนโต๊ะ คนนะคะแล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงเวลาเอาไปต้มจะได้ละลายง่ายตั้งน้ำนะคะเพื่อที่จะต้มสาคูใส่น้ำลงไปเยอะๆจุดไฟใช้ไฟกลาง เทสาคูเม็ดเล็กสีขาว150 กรัมลงในกระชอนนะคะแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเปล่าค่ะ จุ่มละคนนะคะให้สาคูชุ่มน้ำทั่วทุกเม็ด เขย่าเขย่านิดนึงแล้วก็ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะเราทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อให้สาคูเขาชุ่มน้ำแล้วเวลาเอาไปต้มเนี่ยจะสุกง่ายมากพอน้ำเดือดได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ใส่สาคูลงไปได้เลยค่ะ ต้องให้น้ำเดือดแบบนี้ก่อนนะคะใช้ไฟกลางค่ะคนตลอดเลยจนกว่าสาคูจะสุก ผ่านไปได้เพียง3 นาทีสาคูของเราสุกพองขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะสังเกตดูค่ะไม่เหลือเม็ดสีขาวแข็งๆแล้วเป็นเม็ดสีขาวแบบพองๆนุ่มๆนะคะแสดงว่าสุกหมดแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะเทใส่ลงไปในกระชอนนะคะคนไปเรื่อยๆจนกว่าเมือกเนี่ยเขาจะไหลผ่านกระชอนลงไปหมด นี่นะคะพอเมือกออกหมดแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะนี่ดูความสุกใสของเม็ดสาคูนะคะสุกใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เราวางพักไว้ก่อนเลยนะคะแล้วไปทำในส่วนของสังขยาค่ะนำกะละมังผสมมาใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป180 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาไข่ไก่เบอร์2 2 ฟอง หัวกะทิกล่อง400 ml ใช้ใบเตย6ใบนะคะลงไปขยำค่ะให้น้ำตาลมะพร้าวละลายให้ไข่แตกดีเลย พอขยำจนรู้สึกว่าทุกอย่างละลายดีแล้วจนขึ้นฟองอย่างนี้แล้วเนี่ยก็กรองผ่านกระชอนตาถี่1ครั้งค่ะ นำผงวุ้นที่เราแช่ไว้ตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ยนะคะเทใส่ลงไป แล้วก็หยดสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ค่ะช่วยแต่งสีนะคะสีจะได้ดูเหลืองขึ้นมาน่ากินค่ะ คน นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ จุดไฟนะคะใช้ไฟกลาง ต้มไปนะคะจนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดไม่เหลือเป็นเม็ดทรายแล้วก็คนเบาๆแบบนี้ค่ะไปตลอดเลยเพื่อป้องกันผงวุ้นเป็นเคลือบติดก้นหม้อ แล้วเดี๋ยวผงวุ้นเขาจะละลายในจุดที่น้ำเดือดนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้วุ้นสังขยาของเราเดือดแล้วนะคะการที่จะตรวจเช็คเนี่ยปกติวิจะยกทัพพีมาแล้วก็ดูผงวุ้นว่ามันยังเป็นเม็ดทรายอยู่หรือเปล่าแต่เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเนื้อสังขยามันดูยากมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีคนในน้ำเดือดพล่านๆแบบนี้ค่ะประมาณ1 นาทีก็พอได้เลย1 นาทีเนี่ยในน้ำเดือดละลายแน่นอนค่ะ ครบ1 นาทีแล้วปิดแก๊สเลยนะคะพอปิดแก๊สแล้วเอาสาคูที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาได้เลยค่ะใส่ลงไปนะคะแล้วก็คนให้เขากระจายตัว นำไปหยอดลงพิมพ์ได้เลยสำหรับพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้เป็นถ้วยพลาสติก PP ทนความร้อนนะคะขนาด1 ออนซ์ หอมด้วยนะคะเนี่ยหอมกลิ่นสังขยาออกมาเลยอะค่ะสังขยาไข่ ตอนนี้วุ้นของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยลองตักดู นี่เนื้อวุ้นนุ่มเด้งกำลังพอดี รสชาติอร่อยค่ะ